บริเวณนี้นะครับ ฝั่งขวามือของพวงมาลัย
สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคลับออนไลน์ รีวิวอุปกรณ์ช่วยในการตรวจสอบลมยางล้อรถยนต์ ผ่านระบบบลูทูธ ติดตั้งง่ายราคาถูกมากนะ แต่สินค้าอาจจะมาจากประเทศจีนต้องทำใจ รอนานนิดหนึ่ง สามร้อย กว่าบาทครับ ในร้านประดับยนต์ราคาขั้นต่ำ เจ็ดแปดร้อย ครับ ติดตั้งสายระยงระยาง หรือแบตเตอรี่ built-in ลิเธียมไอออนราคาก็ค่อนข้างแพง แต่นี่ฮะแบตโคตรดึกดำบรรพ์ครับ สาม เอ จากประสบการณ์ใช้จริงใช้ได้นานมากนะ ผมใช้ สอง สัปดาห์แล้วแบตยังไม่ลดแม้แต่ขีดเดียวนะครับ ยังเต็มอยู่ ผมเดาว่าน่าจะได้เกิน หนึ่ง เดือน ไม่ต้องกลัวว่าแบตเสื่อมครับ เพราะนี่ฮะแบตซื้อง่าย แล้วไอ้เจ้าอุปกรณ์นี้ก็ติดตั้งง่ายฮะ ล้ออย่างเช่น อาร์ อาร์ right เอออยู่ฝั่งขวา อาร์ อาร์ คือล้อล้อหลังฝั่งขวานะครับ เอฟ อาร์ คือล้อหน้าฝั่งขวาเออประมาณนี้นะ ไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวเล็กๆ จุกลมวัดค่าแล้วส่งส่งสัญญาณบลูทูธเข้ามาที่เครื่อง มันมีถ่านกระดุมสามารถเปลี่ยนได้นะ ถ้าพลังงานมันหมด ไปหาซื้อตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปถือตัวอย่างไปด้วย ก็สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ทั้งจุกลมทั้งตัวเครื่องมันแบบว่าค่อนข้างจะใช้ได้นานกับราคา สามร้อย กว่าบาท ยางรั่วซึม พวงมาลัยอาจจะเอียงนิดนึง ถ้ายางเราเริ่มแบน มันเริ่มรั่วเนี่ย ขับขี่ไปมันจะไม่ปกติ สรุปว่าควรที่จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ติดรถไว้สบายใจนะครับ ถ้าลมยางมันแบน ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนไฟกระพริบ ก็ดูคู่มือรถของคุณว่าควรเติมลมยางเท่าไหร่ สามสิบสอง สามสิบห้า ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ชนิดของยางของรถ ราคาประหยัดแค่ สามร้อย กว่าบาท ช่วยเซฟอะไรได้หลายๆอย่าง
ในส่วนตัวเครื่องผมติดตั้งบริเวณนี้นะครับ ฝั่งฝั่งขวามือ ส่วนการตั้งค่ากดปุ่มตรงกลางตัว M ค้างไว้นะครับ ขึ้นแบบนี้สังเกตคำว่า พี เอส ไอ ตัวเล็กๆ ฝั่งขวาตรงนี้นะ เมื่อคุณกดตัว M ตรงกลางครั้งหนึ่งครับ มันกระพริบ คุณสามารถสลับอ่าเป็นหน่วยบาร์กดซ้ายกดขวานะครับ สลับถ้าความเคยชินของพวกเราคือ พี เอส ไอ หน่วย สามสิบสอง สี่สิบสอง แรงดันลมนะครับ สามสิบห้า สามสิบแปด แรงดันลมที่พวกเราคุ้นเคยกับการเติมลมที่จุดเติมลมปั๊มเติมน้ำมันนะนะ โอเค เมื่อเมื่อปรับเลือกเป็น พี เอส ไอ เรียบร้อยแล้วก็กดตัว M ค้างไว้อีกครั้งหนึ่ง ครับให้กลับเข้าสู่โหมดการโชว์ การโชว์ขึ้นมานะครับ ตัวเลข สี่สิบ คือแรงดัน พี เอส ไอ นะครับ สามสิบหก นี่คือเติมแรงดันลมเยอะๆนะครับ จริงๆแล้วรถเก๋งธรรมดาน่าจะอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ ไม่เกิน สามสิบห้า แต่นี่ผมเติมไป สี่สิบ ดูว่ามันจะกระพริบไหมหรือมีแสงมีเสียงแจ้งเตือนหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ก็ ก็ถือว่าค่านี้ สี่สิบ พี เอส ไอ ถือว่ายัง ยังสามารถขับขี่ได้นะ แต่ถ้ามันเกินนะครับ สี่สิบห้า ห้าสิบ น่าจะกระพริบ มีแรงดันลมเยอะเกินไปนั่นเองครับ แต่ถ้าแรงดันลมมันต่ำประมาณ ยี่สิบห้า พี เอส ไอ ยี่สิบสอง หมายถึงยางรั่วนะ มันก็จะกระพริบและมีเสียงแจ้งเตือนนั่นเองครับ ไปดูการติดตั้งที่ล้อนะครับ ก็แบบนี้ฮะ หมุน หมุนเข้าธรรมดาเลยนะ แล้วไอ้ฐาน ฐานกระดุมมันจะอยู่ข้างใน สามารถเปลี่ยนหมุนเปลี่ยนได้นะครับ ในการติดตั้งก็ไม่มีอะไรมากครับ หมุนเข้าไป เออ ลืมบอก ไอตัว อาร์ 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 คือล้อหลังฝั่งขวา ถ้า อาร์ เอฟ ล้อหน้าฝั่งขวา แอล อาร์ ล้อหลังฝั่งซ้าย แอล เอฟ ล้อหน้าฝั่งซ้าย คุณดูในคู่มือได้นะ การติดตั้งก็แหวน แหวนหกเหลี่ยมแถมมา ใช้ทำหาอะไรไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรเราก็หมุนหมุนเข้าไปนะครับ ครับ โอเค จากนั้นก็ไปเช็คดูที่จอแสดงผล แอล อี ดี เครื่องรับสัญญาณตัวนี้มันคือบลูทูธ ไปดูเครื่องรับสัญญาณนะครับ ถ้ามันขึ้นตัวเลขโชว์ โชว์สี่ล้อที่เครื่องรับสัญญาณ แสดงว่าฐานไม่มีปัญหา สินค้าผ่านครับ ก็เช็คฐานดูด้วยนะ เพราะว่ามันส่งมาจากประเทศจีน ฐานข้างในมันอาจจะมีปัญหาถ้ามันไม่โชว์ขึ้นมานะครับ ก็หมุนเข้าไปปุ๊บ รอสัก สักพักหนึ่งลองขี่ไป เครื่องรับสัญญาณก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มันก็ช่วยได้เยอะพอสมควรครับ การขับขี่ใช้รถใช้ถนน ถือว่าปลอดภัยอุ่นใจมากขึ้นครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ